สวัสดีค่ะ พบกับเพจขอขอ Review วันนี้ขอขอจะมาแนะนำลูกรักตัวใหม่ก่อนนอนของขอขอกันค่ะ Hi ทุกคนขอขอผิวหน้าดีขึ้นไหมคะ ขาวขึ้นไหมคะ ใสขึ้นไหมคะ เพราะว่าลูกรักคนใหม่นั่นเองค่ะ นั่นก็คือ Boots Vitamin C brightening Night time-routine ค่ะ สาม ตัวนี้เนี่ยช่วยให้หน้าขอขอสว่างวาบไปเลยจ้า ภายในกล่องนะคะ เซตนี้นะคะจะมี สาม ตัวด้วยกันค่ะ ประกอบด้วยอะไรบ้างไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ตัวแรกค่ะเป็น toning นะคะ ตัวนี้นะคะเนื้อของเขาเนี่ยก็จะเป็นใสๆนะคะ แบบนี้ค่ะ เป็นหยดน้ำใสๆนะคะ หอมกลิ่นส้มยูสุแบบสุดๆไปเลยจ้า เอาละค่ะ ขั้นตอนการทำก็ง่ายๆเลยทำได้สองอย่างด้วยกันนะคะ จะแบบทาลงไปบนผิวหน้าปกติเฉยๆแบบนี้เลยก็ได้นะคะ ซึ่งขอขอชอบมากนะคะ หรือว่าจะทำอีกวิธีหนึ่งวิธีที่สองนะคะ ด้วยการหยดลงบนสำลีนะคะ แล้วก็เช็ดให้ทั่วใบหน้าก็ได้เช่นกันค่ะ เป็นการเตรียมผิวก่อนนะคะ โอ้โหกลิ่นเขาคือแบบหอมสุดๆค่ะ ตัวที่สองค่ะ อันนี้เป็นเซรั่มเข้มข้นเลยนะคะกลิ่นส้มเหมือนกันนะคะ มีส่วนผสมของส้มยูสุแบบเยอะมากๆเลยนะจ๊ะ แล้วก็วิตามินซีเยอะจริงๆ เนื้อเขาก็จะเป็นใสๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ทาลงไปนะคะ ก็จะรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะเข้มข้นเลยนะคะ แต่ว่าซึมลงผิวได้แบบว่าเร็วสุดๆ ประทับใจแล้วก็แปลกใจมากนะคะ ก็ทาไปให้ทั่วแบบนี้เลยค่ะ ทาทาไปนะคะ ทาเหมือนครีมทั่วไปนะคะ แต่อย่าเยอะเกินไปนะจ๊ะทุกคนนะ ทาให้ทั่วไปเลยค่ะ ผิวก็จะเต่งๆหน่อยนะคะ ตัวสุดท้ายจ้า ตัวนี้เป็น sleeping mask นะคะ ก็เอาออกมานะคะ ควักเบาๆนะจ๊ะเพื่อนนะจ๊ะ เพราะว่ามันเข้มข้นมาก อัพเป็นอย่างนี้ค่ะเนื้อนะคะ เนื้อเขาจะมีความเป็นสีขุ่นๆขาวๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เข้มข้นอีกแล้วนะคะ เพราะว่าวิตามินซีกับส้มยูสุคือเข้มสุดๆไปเลย ทาให้ทั่วใบหน้าและลำคอเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ขอขอเน้นมากเพราะเขาเป็น sleeping mask นั่นเองนะคะ สังเกตได้ว่าตอนขอขอทาเนี่ยมันก็จะหนืดๆนิดนึงนะคะ แล้วสักพักก็จะซึมเข้าผิวไปแบบหมดเลยจ้า พอทาเสร็จหน้าก็จะสวยใสเงาวิง แล้วก็เปล่งประกายแบบนี้เลยค่ะ ลูกรักคนใหม่ของเรา จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวของขอขอนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กด follow เพื่อเป็นกำลังใจให้เพจของเรากันต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ